The Master Golf EP นี้ครับเราอยู่กันที่ CHIANGMAI HIGHLANDS นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่อะไรฮะเนี่ย
แม่เสียงมากค่ะ
คุณแม่แสงล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะตีวันนี้เป็นพา3 challenge กันนะครับทุกคน หลุมนี้เนี่ย154 ยาร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องนายแล้วก็น้องฟ้านั่นเอง โอ้โห มาคุณณัฐวิทย์นะครับ วันนี้เรามาเจอพา3 challenge กันหน่อย
ครับ
นะครับ CHIANGMAI HIGHLANDS
150 หลา
มาดูกันว่าเราจะชนะน้องนายไหมนะครับสำหรับพา3 EP นี้ที่ CHIANGMAI HIGHLANDS ไปเจอกันหลุม2 154 หลา พา3ครับ น้องนายซัดก่อน
เที่ยวเที่ยวค่ะ
ควาแล้วกินควา ควาซะแล้ว <laughs> ไปเบาไงไปยั้งไง
ถ้าเข้าอีงามขนาด โอ้ออน ออนเข้าเลย
อื้อหือ
เยี่ยมเลย
โอ้โห นี่มันติดสนาม CHIANGMAI HIGHLANDS
เก่งมาก
นี่สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่น
ไปอยู่
แค่เล็งขวาเฉยๆกลัวน้ำครับโจทย์แรกโอ้โหเนียนยิ่งกว่าครีมทาผิว
ครับ
ลูกศิษย์โปนายดูนั่น
เฮ้ย
นี่เขารู้สนามนี่หว่า วิชาระเบิดทรายนี่ไงโอ้โหโอ้โหสุดยอด นี่ เล่นรถไฟไต่ถัง <laughs> ครับดูเรามา โอ้โหอ่อนเลยไปเกือบ4คันธง แต่ก็อ่อนคนเดียวก็พูดยากนะ
ก็จับโบกี้เท่ากัน
ใช่ไหม <laughs> จริงจริงจริง
ประมาณจุดนั้นอะ
ประมาณจุดนั้น ได้เลยไม่ได้ดูเลยอ่ะ มั่งเขาให้
พา3
นี่ก็
สวยมาก
ภูเขา ทางลง ลงปานกลาง เราต้องเชื่อเจ้าของสนาม เรามาเป็นแขก
โอ้ย
เอา
เบอร์ดี้แรก
เบอร์ดี้ตั้งแต่หลุมสองเลยโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
เหมือนดีแล้ว
โอ้โหเป็นไงแล้วต้องซ้ายจริงๆด้วย
หมาน
โกงวะพี่โกงวะ
นั่นน่ะดิ กูก็มาตีครั้งแรกกับมึง โอเคโอเคโอเคสวยๆ
ขวาปะ
แต่พี่ให้ซ้ายมานะเมื่อกี้ภูเขา
มันคนละลายอะพี่
เออ ดูนะ ตึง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  เอ้ย
เก็บขาไม่ได้วะ
เรียบร้อย นะฮะหลุมแรกนะครับ
ต่อให้ครับต่อให้หลุมแรก
เบอร์ดี้ไปแล้วนะมันก็ไม่รู้ทำยังไงนายพี่ต้องขอโทษทีนะบางทีพี่ก็ต้องแบบมั่วๆ พอดี ป้าคำล่าแกบอกว่าซ้ายพี่ก็ต้องเชื่อไงทั้งๆที่พี่มองขวา
ก็ผมบอกแล้วสนามเนี้ยซ้ายมันขวาลงมันขึ้น
เออ นั่นเลยดิเราก็ต้องเชื่อเจ้าถิ่นไง ไปฮะเดี๋ยวไปดูหลุม พาสามหลุมต่อไป ดูครับบรรยากาศโอ้โห มี ภูเขาอยู่หลังบ้านนะชีวิตมันก็อย่างเงี้ยตื่นเช้ามาตีกอล์ฟ เดินไปนะ CHIANGMAI HIGHLANDS กรุงเทพครับ <laughs> มาแล้วนะครับพาสามวันนี้หลุมอะไรพาสาม
7
หลุม7ระยะอยู่ที่127เท่านั้นครับทุกคนโอ้โห อ่ะนี่ให้ดู นี่ครับระยะ127 pitching เบาๆไม่หรอก pitching เต็มๆลงในสวยๆโอ้สนามครับทุกคน ซ้ายซ้ายขวา <laughs> น่ารักเสียจริงๆเชียร์เชียร์ นี่ฟิตวูดเหรอฟิตวูดเหรอ เอาที่ฟิตวูด <laughs> นัทวิทย์คุณนัทวิทย์
แทนที่จะไปช่วยกันดูลาย
คนละทางไม่ได้ คนละทางคนละทาง เฮ้ย ตีไก่ด้วยนะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเป็นไง มันตีดีกว่าลูกแรกใครบางคนนี่วะ
เฮ้ยตัดออก
นั่นน่ะดิ นี่ออนกันสวยๆงามๆโอ้โหดูครับดูจาก พี่แคดดี้ยืนกันนะครับตรงไหนก็ตรงนั้น เบอร์ดี้ทุกคน ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราพัดคนสุดท้ายให้ เราถ่ายทำก่อน
ถ้าเป็นธรรมดาเลยค่ะ
เฮ้ยดูดีนะมันเบาไปหน่อย พัดเบอร์ดี้ไม่ถึงหลุมเนี่ยโปรตีก่อนนะ ไม่ลงใช่ไหม เกือบจะลง เอ๊ะยังไงนะ
ไม่มันไม่โห
ซ้ายสละ <laughs> อ้าวมา ความอาถรรพ์บังเกิดแล้วมึงคนนี้ <laughs> ความคิดเห็นตรงกัน ความอาถรรพ์บังเกิดเอามา เดี๋ยวให้พัดเดี๋ยวแม่งพัดไม่ลง
ถ่ายไว้คุณถ่ายไว้นะ
<laughs>
ยังไงก็ลง
นี่เฉียวอยู่นะเฉียวอยู่นะ โอ้โหฝาแรงมาก โอเค หลุมนี้ เสมอไปเสมอ ไปเสมอ ตี เขาตีทีเดียวออนจะต้องให้เขา
เดี๋ยวออน
เดี๋ยวทีเดียว แม่นะครับหลุมที่นี่เขา ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวาอะไรยังไงดีนะครับจะลงจะขึ้นก็งงไปหมดนะครับโอ้โห นี่แหละคือเสน่ห์ของสนามภูเขาทุกคน เราก็ต้องเชื่อพี่แคดดี้บ้างเชื่อ จิตวิญญาณบ้างนะครับเชื่อสัญชาตญาณบ้างว่าไหนจะไปก็ต้องไปลุ้นกันแต่ละหลุมนะครับโอเค
ดูลายลงนะแต่ไม่ลงนะ
นะฮะ เดี๋ยวไปตีพา4พา5กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอ พา3หลุมถัดไป
พาสี่ค่ะตอนนี้ ตามันแก้วละ
โอ้ยฟ้ามันตี
โอ้
เลี้ยวดีจังเลยวะ
สวยค่ะนาย
สุดยอด
เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะลูกขาวเราปักอยู่ขอบทรายนะ
ต้องถึงธงอ่ะ
เป็นไง หลุมพาสามครับทุกคน นี่
54ดีกว่า
คณะร่วมขบวนของเรา นี่ ระยะ100แชงหนาพิษบุตรอ่ะ101 <laughs> หลาทางลงอันนี้ ซ้ายดีกว่า ขวามันมีนี่ไง ขวามีทราย สวยมาก ไฟบอลนี่คือตรงริง
พี่ตีเต็มดีกว่า
ก็มัน101อ่ะน้อง เฮ้ยอย่าไปขวาสิ
โอเค
แต้มบุญดี บุญยังดีอยู่
ไม่ตกสายไปวะ
เฮ้ย เมื่อกี้ฟิตบูดไง
พี่บูด
ฟิตบูดเห็นไหมล่ะไม่จบไม่จบ
จบ
โอ้โหฟูจิก็เกินไปนะพี่ตั้มนะ <laughs> ไอ้นี่มัน mention ถึงนะพี่นะ
เดี๋ยวผมจะเอารูปพี่แปะ ฝากแปะนะครับ อุตส่าห์ถ่ายไปอวดเลยถ่ายอวดกลับมา
โอ้โหจบเลยคนละเรื่องกันเลยเขาตีอยู่ฟูจิเราตีอยู่เชียงใหม่ อ้าวเราก็ไม่แย่
เฮ้ยเราสวยอยู่
ใช่ไหมฟ้า
เบาๆ
นี่ เหมือนซ้อมเหมือนซ้อม เนี่ยเห็นไหม แต่มันจะสั้นไปปะนั่นนะ
ได้พัด
ได้อยู่โอเค โอ้โหออนทุกคนยกเว้นกู <laughs> เฮ้ยนิดเดียว
โดนผม
เฮ้ยใช่เหรอ
หลุมนี้โดนผม
นี่ ไปเดินเขามา3 วันมาตีกอล์ฟยังต้องมาเดินอีกอ่ะทุกคนดู โหด บัว อีหยังอ่ะ
มะกอกอ่ะ
มะกอกอ๋อมะกอกเคยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้กินไง
เอาใส่ซ่าผักกาดลำอร่อย
ใส่อะไรนะ
ซ่าผักกาด
ซ่าผักกาด
เจ้าคนเหนือนะ
ก็คือผักกาด
ผักกาดสดๆหั่น
หั่น
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องด้วยอ๋อแปลว่าปลากระป๋องคือทีเด็ดนั่นแหละ <laughs> ท้ายที่สุดที่พูดมาทั้งหมดปลากระป๋องนั่นแหละ
แล้วก็ใส่อันนี้เปรี้ยวใส่มะเขือเทศ
นั่นเชียวตัวเลยแหละ
บอกใคร
อย่าบอกใครนะโอเค นี่ คือมันดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันออนไกลกันหมดเลย ไปนะเดี๋ยว ฟ้าโชว์ก่อน
มาถ้าบอกขวาปุ๊บซ้ายแน่นอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อย่าไปถึงตรงนู้นลูกงั่งไว้ไปงั่งขอบฟินไว้ เออ โยงโย อ่ะดูโปรนาย โปรนาย เฮ้ยขวาอยู่ซ้ายเนี่ย อ่ะเขาอยู่ซ้ายฮะ เออ โอ้โหโอ้นิดนึงนิดนึงเออ เจ้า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 
พาได้เก็บพาได้อยู่เก็บพาได้อยู่
เออมามามา
พาไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เฮ้ย ผมถ่ายไม่ทันนะดิ เขาก็ยังคงเถียงลายกับแคดดี้อยู่
ซ้ายนิดก่อน เอาละเรื่องใหญ่แล้วกันนี้
มาแล้ว มาแล้ว ดูธงนี่ครับธงอยู่นี่นะครับทุกคน
พัดขึ้น
<laughs>
สุดเกินอ่ะ
พลาดตรงนู้นไปหน่อยนะ เราไปพลาดตรงนู้นสักไกลไปหน่อย
ต้องพาให้ดูอีกไหม
อ้าวโธ่ ด้านหน้ากูไกลแล้วด้วยนะไกลนะอันนี้ไกลอยู่นะจริงแล้วอ่ะ
เอาไปจบไปจบ
ของพัดให้ดูกูให้พัดอีกทีเดี๋ยวจับธงให้ครับเดี๋ยว
เอาโทษนะ
เราต้องออกให้ครับ เดี๋ยวคัดท้าย เดี๋ยวลงไปซะแล้ว ก็โบกี้เหมือนกัน แม่เขาได้พัตเบอร์ดี้ครับแต่เขาก็ออกโบกี้ครับเป็นมาตรฐานนะฮะมาตรฐานชายไทย มาตรฐานชายไทยนี่นู่นเรดี้คนเดียวเขาพัดพานู่น แม่ เราไปพลาดพัดช็อต2ไปหน่อยนะแม่นะโอ้มันเลยไกลไปหน่อยแต่ก็ โบกี้ได้ พาได้เฉียวเลย เฉียวแล้วก็กิฟอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พัด โอ้หลุมมัน94 101อะไรเงี้ยมันแบบ สั้นมากแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายที่จะตี on นะเพราะว่า
ระยะสั้นตียาก
ขวาเยอะก็เหวเลย ซ้ายเนี่ยยังโอเคแต่ถ้าเลยก็ร่วงอีกโอ้โหโหดมากเนี่ย ดูเข่า อ่ะเดี๋ยวไปรอดูหลุมสุดท้ายนะครับพา3ของ Chiangmai Highlands หลุมอะไรฮะหลุมที่อะไร
8ค่ะ
หลุม8นะครับ
สี่
มาครับเดินทางกันมาถึงหลุมสุดท้ายสำหรับพา3ของคอร์ส4ของเชียงใหม่ไฮแลนด์นะฮะผม
จะจบแล้วค่ะอีกหลุม
จะจบแล้วระยะเท่าไหร่ฮะ
110ค่ะ
120ไอ้นู่นได้120 อ่ะงั้นเอา
120
pitching
ตรงนี้มัน130
on the tee Mr. ณัฐวิทย์ สกุลพลไพศาล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อใช่เอาไม่นามสกุลไม่เหมือนโปอ่ะ
ไม่เหมือนโป
แล้วก็โยนตรงนั้นก็เอาตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
สุดยอดว่ะ นี่ของจริง วันนี้
เวลา
<laughs> นะครับ คุณณัฐวิทย์บายกอล์ฟฟิงกาว ขวาไปละนี่นะ Fleetwood Fleetwood นี่จบแบบ Fleetwood ครับทุกคนดู
ดีครับพี่เบา
ดีดี เฮ้ยโหยวันแล้วแม่บอกเขา
เอาละเว้ย
ได้เงินนะ
เอาแล้ว ลงขวานิดนึง มันลงแล้วมันได้อะไรครับที่นี่
ได้ ข้างบนนู่นอ่ะให้นายขึ้นไปติดต่อเอา
ที่นี่เขาให้อะไรบ้าง
ไม่รู้แม่บอกไม่รู้
กาศนียบัตร มีกวนฟรีไหม
เรียบร้อย
มันดึงไปว่ะ
อึ๊บอึ๊บไปอีกแล้วครับทรายอีกแล้วครับผม เอ้วันนี้เขาตกทรายบ่อยเหลือเกินนะครับเนี่ย
เอ้ยมันดึงไปเว้ย
ไปเนาะ
ดึงมันเอาเบอร์ดี้เดียว
เอาเดี๋ยว
วันนี้เอาเบอร์ดี้เดียวจริงๆเดี๋ยวโชว์ไงเมื่อกี้พลาดไป2
มันชอบเล่นทรายจริงๆเว้ย
ที
เมื่อกี้มาสอง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ แม่ไปตกทรายซะได้ทุกคน เดี๋ยวมาดูท้องฟ้ากันหน่อยนะครับ
แย่
เฮ้ย เด้งขึ้นไปแล้ว โอ้โห
นิดหน่อย
แม่เหลือแค่เพียงเส้นยาแดง
ลุ้นพัดเบอร์ดี้
อีกนิดเดียวนี่ยังไม่ธรรมดานะคนนี้ เจ้าแม่พาสาม
และเก่งมาก
แล้วก็เจ้าแม่ทราย เดี๋ยวเราโชว์ไปที คราวนี้เดี๋ยวผมทรายมันเปียกอ่ะแม่โชว์
ผมออกไง
มันเปียกข้างล่างอ่ะ กลัวกูง่ายไปไงวะไอ้เหี้ย
เอาละครับ ช็อต2
ข้างล่างนี่คือแบบโคตรไอ้นี่เลย
สวยงาม
เออลงหลุมไปหน่อยเดียว โอเค ดีมากเลย
เป็นไง โอ้โธ่เด็กๆว่ะระเบิดทรายอ่ะแจ๋วไหมแม่
แจ๋ว
ดีเด็ดเลยไหมโอ้โห
มาเลยค่ะ
พัดพาเลย เอาครับมาดู ฟ้าพัดจากนอกกิน กดดันมันนะ <laughs> หนูพัดเลย หนูเก็บเลย แล้วเดี๋ยวหนูถือให้ยาวๆ <laughs> ฟ้าบอกอ๋อ เตรียมใช้อย่างนี้นี่เอง <laughs> เฮ้ยโอ้โหเอาแล้ว
พัดพาปะเนี่ยพัดพาปะเนี่ย
พา เอ้ยเอาให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ครับเรียบร้อยครับสำหรับ Chiang Mai Highlands ฮะจบไปเรียบร้อยสำหรับพาสามนะครับโอ้ที่นี่นี่หลุมพาสามสวยงามนะแม่นะ คือแบบทุกหลุมเลยที่เด็ดหมดเลยนะครับผมก็อากาศดีด้วยนะครับใครมาตีช่วงนี้เนี่ย high season ก็ ฝนไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าต่อไปจะเป็นหนาวอย่างเดียว มีหมอกนะครับ สวยเลยทีเด็ดเลยนะครับก็ วันนี้ก็สบายๆนะ1เบอร์ดี้นะนาทวิทย์ นะครับก็อย่าลืม กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์ไว้ก็ยังดีนะครับ คือ คุณจะดูตอนกินข้าวจะดูตอนอึอะไรก็ดูไปนะครับสำหรับเชียงใหม่ไฮแลนด์ นะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนเดีย
เอาพายไง
โอ้เอาภัยมัน เต็มไปหมดแล้วคลิปอ่ะเราต้องไปตีแบบสนามเนี่ยเดี๋ยวเชียงใหม่
มาวนมาที่นี่เหมือนเดิมเชียงใหม่ไฮแลนด์ที่แม่คิดถึง
นั่นแหละ นาอย่างเงี้ย นะที่คิดถึงแล้วนะครับ
เบอร์ไว้เลยนะ
เจอกัน The Master Golf
เบอร์ 212เลย